พี่น้องที่รักวันนี้ พระเยซูเจ้าสอนเรา ให้สวดภาวนาเสมอด้วยความเชื่อและด้วยความภาคเพียร เราอาจจะได้รับคำตอบ ในทันทีทันใด หรือบางคนอาจจะได้รับคำตอบหลังจากสวดไประยะหนึ่ง บางครั้งบางคนอาจจะได้รับคำตอบ อาจจะสวดไปแล้ว หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเป็นเดือน บางครั้งก็เป็นหลายๆปี ในชีวิตของพ่อบางครั้งพ่อก็เคย ว่าสวดเป็นสิบกว่าปีแล้วก็ได้รับคำตอบนะครับซึ่งบางทีก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์เช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าในแต่ละวัน นะครับเวลาที่พ่อถวายมิสซาส่วนตัวที่วัดน้อย พ่อก็จะมีจุดประสงค์ที่พี่น้องได้ขอมิสซาประจำวัน จุดประสงค์สำหรับผู้เป็นจุดประสงค์สำหรับผู้ตายนอกจากนั้นก็จะมีจุดประสงค์ส่วนตัวที่เราขอพระเจ้าเป็นประจำ สำหรับผู้มีพระคุณที่มีชีวิตอยู่สวดขอสำหรับพี่น้องสัปบุรุษ วัดนี้และวัดอื่นๆแล้วก็สวดสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เป็นญาติพี่น้อง ที่เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายและทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นพ่อก็คิดว่านั่นก็คือพระเจ้าที่ทรงฟังคำภาวนาของเรานะครับไม่ให้มีเหตุร้ายใดๆมารบกวนแม้คนตายผู้ล่วงลับไม่ได้ตื่นมาแล้วก็มาบอกพ่อว่าได้รับสิ่งที่พ่อได้สวดอธิษฐานให้แต่พ่อเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงฟังคำภาวนาของเรา ในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน วันนี้พระเยซูเจ้าก็ทรงบอกกับเราให้สวดภาวนาอยู่เสมอ อย่างน้อยที่สุดการสวดภาวนาด้วยความภาคเพียร พระเจ้าจะให้เราได้สมหวังนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์เราทุกคน เป็นประชากรที่พระองค์ทรงเลือกสรร คนชั่วคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าและก็ไม่เห็นแก่หน้ามนุษย์ใดๆไม่แคร์สื่อไม่แคร์สื่อใดๆทั้งสิ้น นะครับอย่าง เพื่อปัดความรำคาญนะครับเพื่อปัดความรำคาญยังให้ตามที่คนมารบเร้ามาขอร้องแต่ว่า เอ่อพระเจ้าพระองค์ทรงพระทัยดีและเราเป็นประชากรผู้เลือกสรรพระองค์จะให้สิ่งที่ดีกับเราอย่างแน่นอนแต่ครั้งสิ่งที่พระองค์ให้อาจจะตรงใจเรา ไม่ตรงใจเราแต่ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าดูแล้วเหมาะสมกับชีวิตของเราในช่วงระยะเวลานั้นแต่บางครั้งพระเจ้าก็ให้เรามากเกินกว่าที่เราร้องขอด้วยซ้ำไป อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนเราในชีวิตประจำวันให้สวดภาวนา นั่นก็คือบทข้าแต่พระบิดาที่เราเริ่มว่าเอ่อให้เราพระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าเป็นพระบิดาดังนั้นให้เราภาวนาพร้อมกันว่าอันนี้ไม่ใช่ก่อนรับศีลนะครับไม่ใช่จะรับศีลแล้วนะครับก็ให้เราได้สวดบทภาวนาของพระศาสนจักรที่เป็นทางการนอกจากนั้นเราก็มีบทภาวนาส่วนตัวของเราแต่ละคนที่เราสวดอะไรขออะไรจากพระเจ้าเป็นพิเศษ นะครับที่พระเยซูเจ้าสอนเรา ให้ ขอพระบิดาให้เราสละน้ำใจตนเองเพราะว่าน้ำใจของเรานั้นบางทีก็มีความโน้มเอียงที่เข้าข้างตัวเอง บางทีน้ำใจของเราก็เป็นน้ำใจที่ดีเพื่อที่อยากจะให้ชีวิตดีอยากให้ชีวิตของผู้อื่นดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นมาตรฐานก็คือว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับนี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับขอให้พระประสงค์ของพระองค์นั้นได้สำเร็จไปในชีวิตของเรา ประการที่สอง สิ่งที่เรามันขอพระเจ้าก็คือว่าขอให้เราได้รับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน นะครับเพราะเชื่อว่าพี่น้องณที่นี้ เราไม่มี ใครนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดก็คิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครที่เราคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรกินไหมพระเจ้าจะประทานให้เราหรือไม่เพราะเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระทัยดีและถ้าสมมติว่าเราคิดไปถึงประเทศไกลๆที่อยู่ที่แอฟริกาและอื่นๆที่เราเห็นเด็กนะครับยากจนนะครับเราก็ต้องเอาถาดเดินมาเพื่อมาขอข้าวกินนะครับอันนั้นพระเจ้าก็ต้องการให้ชาวโลกได้เห็นเพื่อหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่สำหรับเราแต่ละคนพ่อเชื่อว่านี่คือพระทัยดีของพระเจ้าที่พระองค์ให้สิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเรา ขอการอภัยนะครับจากพระเจ้าเพราะเราทุกคนเป็นคนบาปนะครับเราต้องการขอพระเมตตาจากพระเจ้า ขออย่าให้แพ้การประจน การประจนมาทดลองเรา ในแต่ละวันนั้นบางทีมาตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นนะครับเราก็ใจของเราก็มีความโน้มเอียงดังนั้นในแต่ละวัน ในขณะเดียวกันรอบข้างตัวเราไม่ใช่มีแต่คนดีแต่ว่ารอบข้างตัวเราหลายครั้งเราก็เจอคนไม่ดีด้วยที่จะทำให้เรานะครับ แสดงออกซึ่ง อารมณ์ความขุ่นมัวหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเพราะฉะนั้นการผจญมาอยู่รอบข้างรอบตัวเราเสมอสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องขอพระเจ้าให้พ้นจากความชั่วร้ายเหล่านั้นและนี่เป็นสิ่งที่บทภาวนาทางการของพระศาสนจักรเราจึงจำเป็นต้องสวดภาวนาอยู่เรื่อยๆเพื่อให้เราได้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ ส่วนการภาวนาส่วนตัวนะครับพี่น้องสามารถสวดได้ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นจนค่ำนะครับเราสวดภาวนาเป็นต้นเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจเป็นต้นเวลาที่เรารู้สึกหงุดหงิดเราต้องการที่จะควบคุมอารมณ์เป็นต้นเวลาที่เรา มึนๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงเราสวดภาวนาขอพระเจ้าประทานความสว่างและปกป้องเราได้เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสวดภาวนาเวลาที่เรามีความสุขเราสวดได้ เวลาที่เรามีความทุกข์หรือว่าทุกข์มากๆเราก็ยิ่งต้องสวด บางครั้งเราต้องสวดเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์เราได้รับคำตอบ บางทีพี่น้องที่รอคอยคำตอบจากเพื่อนพี่น้องจาก partner ของเราจากบริษัทห้างร้านว่าเราจะทำกำไรเราจะได้งานนี้งานนั้นหรือไม่และอื่นๆเราจะได้คำตอบที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือไม่สบายใจเราสวดตลอดเวลาหลายครั้งบางคนก็บ่นด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างไรก็ดีก็ทำให้เราได้คิดว่าบางทีเนี่ยเราก็ต้องสวดภาวนาทุกวัน บางทีต้องสวดทั้งเดือนบางทีต้องสวดหลายเดือนบางทีสวดเป็นปีและบางทีก็สวดเป็นหลายปีนะครับจนกระทั่ง เราทำใจไปแล้วแต่ที่สุดแล้วเราก็พบว่าพระเจ้าก็ทรงประทานให้กับเรา ยกตัวอย่างเช่นในสองเรื่องในพระวรสารพี่น้องจำลูกาบทที่หนึ่งนะครับเวลาที่ เศคารยาได้เข้าไปถวายบูชาในพระวิหาร แล้วก็ท่านก็อยู่ในวัยชราแล้วทูตสวรรค์ของพระเจ้าบอกกับเศคารยาว่าอย่ากลัวเลยพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเศคารยาสวดตั้งแต่หนุ่มๆแต่งงานกับเอลิซาเบธปรากฏว่าไม่มีลูกแล้วก็สวดขอมาทุกวันทุกวันจนกระทั่งในวัยชราก็ยังสวดอยู่เสมอสุดท้ายก็บอกว่าพระเจ้าฟังคำอธิษฐานภาวนาของท่านแล้วเอลิซาเบธภรรยาของท่านจะตั้งครรภ์ นี่เป็นตัวอย่างของคนที่มีความเชื่อ ประการที่สองเอลิซาเบธนะครับเอลิซาเบธพูดว่าพระองค์ทรงพอพระทัยให้ข้าพเจ้าหรือพระองค์ทรงพอพระทัยช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากความอับอายที่ข้าพเจ้ามีต่อหน้าคนทั้งหลาย เอลิซาเบธสวดขอเรื่องนี้ตั้งแต่วัยสาวนะครับแล้วก็จนถึงวัยชรา แล้วคนที่ไม่มีบุตรในช่วงนั้นนะครับในสมัยนั้นก็ถือว่าพระเจ้าไม่อวยพร ต้องอยู่กับความอับอายนะครับก็ยังทนได้เพราะมีความเชื่อในพระเจ้า อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ได้เห็นประวัติของนักบุญมอนิกา นะครับนักบุญมอนิกาที่สวดขอให้ลูกนะครับนักบุญออกัสตินถึงสิบหกปีด้วยกัน สวดขอเรื่องอะไร นักบุญออกัสตินเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบแสวงหาแล้วก็บางครั้งก็หมกมุ่นในกามารมณ์สุดท้ายก็มีลูกคนหนึ่งนะครับแล้วก็เออ มอนิกาเนี่ยถือว่าตัวเองเป็นคาทอลิก แต่ว่าสามีเป็นพุทธ แล้วก็ทีนี้ลูกก็เลยเป็นเหมือนกับลูกครึ่งนะครับเชื่อในพระเจ้าบ้างไม่เชื่อในพระเจ้าบ้างแล้วก็ที่สุดแล้วมีลูกนอกสมรสนะครับเราก็แม่ก็ตามไปเตือนไปสอนสวดขอพระเจ้าร้องไห้อยู่สิบหกปีที่สุดแล้วหลังจากสิบหกปี ปรากฏว่าแทนที่จะไปศาสนาทางพ่อกลับกลายมาขอเรียนคำสอนและรับศีลล้างบาป แล้วก็มอนิกานั้นก็อยู่ในพิธีล้างบาปของลูกด้วย หลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปนะครับที่บ้านเมืองของตนแต่ว่านักบุญมอนิกาก็ตายเสียชีวิตกลางทางแล้วก็ออกัสตินนั้นก็ไปบวชเป็นพระสงฆ์เป็นพระสังฆราชและเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนจักรนี่คือผลของการสวดภาวนานะครับสิบหกปีเต็มเพราะฉะนั้นบางครั้ง พ่อคิดว่าในชีวิตของเราเราบอกว่าสวดสองสามวันไม่เอาแล้วกูไม่สวดละ นะครับไม่ไหวพระเจ้าไม่ประทานให้ขอโทษพูดไม่สุภาพนะครับก็เออไม่เอาแล้วฉันไม่สวดละนะครับขอพระเจ้าไม่ได้สักทีและอื่นๆนะครับเราต้องดูตัวอย่างของ ผู้ที่มีความเชื่อทั้งในพระธรรมเดิมและทั้งในพระธรรมใหม่ นะครับวันนี้พระวสารจึงบอกว่าแม้คนอธรรมคนไม่เกรงกลัวพระเจ้าเพื่อตัดความรำคาญ เขายังสามารถที่จะให้ในสิ่งที่หญิงม่ายคนนั้นร้องขอเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเราและพระองค์เป็นองค์แห่งความรักเพราะนั้นพระองค์จะให้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่ยุติธรรมกับเราสิ่งที่เป็นประโยชน์และคุณค่ากับเรา หลายครั้งบางคนบอกว่าถ้าไม่ประทานวันนี้พรุ่งนี้ เราจะไม่เป็นคริสตชนต่อไปเราจะไม่เข้ามาต่อไปบางทีเราสวดแค่วันสองวัน เราก็รู้สึกพ่อก็รู้สึกว่าเราก็อาจจะใจร้อนเกินไป ที่เราไม่สามารถเอาความเชื่อข่มใจของเราได้นะครับบางคนหุนหันพลันแล่นแล้วก็บอกว่าสวดขอขอคนนี้ก็ต้องได้แบบนี้ขอจากมนุษย์คนนั้นต้องได้แบบนั้นขอพระเจ้าก็บังคับพระเจ้าเช่นเดียวกันต้องทำแบบนี้พอไม่ได้ดังใจนะครับก็ไม่ทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้แต่พ่ออยากให้เราเข้าใจว่าพระเจ้านั้นจะให้สิ่งที่ยุติธรรมและก็เหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา สุดท้ายก็มาเข้าในบทอ่านที่หนึ่งนะครับที่บอกว่า ชนชาวอิสราเอลได้ต่อสู้กับชาวอามาเลกนะครับโมเสสให้โยชูวาลงไปข้างล่างนะครับกับประชาชนที่จะไปตัวสู้รบกับชาวอามาเลกส่วนตนเองกับอาโรนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อเฮอนะครับก็สวดภาวนาอยู่บนเนินเขา โมเสสก็ถือไม้เท้าของพระเจ้าแล้วก็ยกมือขึ้นก็เปรียบเหมือนกับเราที่เราทำเดชะพระนามหรือว่าเราสวดภาวนาอยู่เสมอเราก็สวดไปแล้วสามชั่วโมงห้าชั่วโมงบางครั้งเราพนมมือจนกระทั่งเราไม่อยากพนมมือแล้วแล้วก็สุดท้ายโมเสสเนี่ยก็หมดแรงพอโมเสสหมดแรงทำยังไงนะครับทั้งอาโรนแล้วก็เฮอเนี่ยก็ได้เอาก้อนหินมาให้โมเสสนั่งแล้วก็สองคนก็ช่วยยกมือโมเสสเอาไว้ทั้งสองข้าง นะครับถ้าเกิดเราสวดภาวนาร่วมกันเราหมดแรงแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนพี่น้องมาช่วยกันสวดนะครับมาช่วยกันยกมือสวดภาวนาและสุดท้ายพระเจ้าก็ทำให้สำเร็จที่ที่บอกว่าเมื่อโมเสสยกมือลงนะครับเมื่อเราหมดกำลังกำลังแล้วก็ล้าลงนี่พอก็หมดกำลังก็เอามือวางไว้ตรงนี้นะครับก็มีคนมาดันมือพ่อขึ้นมาช่วยกันสวดภาวนาแล้วก็มาพนมมืออีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายเราก็พบว่าเมื่อเราไม่สวดภาวนาหรือเอามือลงเมื่อไหร่ ชาวอามาเลกก็ได้เปรียบเมื่อนั้นแต่เมื่อเราสวดภาวนายกมือขึ้นชาวอิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้นเมื่อเรายกจิตใจขึ้นหาพระเจ้าเราก็ได้เปรียบเพราะฉะนั้นโมเสสจึงได้สร้างแท่นบูชาขึ้นแล้วก็ให้ชื่อแท่นบูชานั้นว่าพระยาเวห์ทรงเป็นธงของข้าพเจ้าธงก็คือหมายถึง victory หรือว่าความมีชัย นะว่าขอให้พี่น้องได้สวดภาวนานะครับการที่เรารู้สึกว่า ชาวอามาเลกอาจจะเป็นอุปสรรคเป็นการทดลองเป็นการประจนเป็นความทุกข์ให้กับเราถ้าเราลดมือลงถ้าเราไม่สวดภาวนา ที่บอกว่าชาวอิสราเอลก็จะพ่ายแพ้นั่นก็คือว่าบาปความทุกข์สิ่งต่างๆก็ลุมเล้าเข้ามาในชีวิตของเราแต่เมื่อเรายกมือสวดภาวนาอุปสรรคต่างๆก็จะหายไปแต่อย่างน้อยก็เป็นความบรรเทาใจความรู้สึกที่ดีที่ว่าพระเจ้านั้นพระองค์ทรงฟังคำภาวนาของเราบางครั้งเราสวดจนหมดแรงเราสวดจนเมื่อยล้าเราชวนครอบครัวของเราเพื่อนของเรามาสวดภาวนาพร้อมกันเพราะคิดว่าพระเจ้าก็จะทรงฟังคำภาวนาและประทานให้กับเราอย่างแน่นอน สุดท้ายก็มีคนส่งข้อความมาให้พ่อบอกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขสรรเสริญพระเจ้าช่วงเวลาแห่งความยากลำบากแสวงหาพระเจ้าช่วงเวลาแห่งความสงบนมัสการพระเจ้าช่วงเวลาที่เจ็บปวดจงวางใจในพระเจ้าและช่วงทุกๆเวลาจงขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน